กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้เราจะมาแนะนำตัวละครนักเรียนครับผมนะที่ใช้ในการสอบประมวลผลครั้งที่ 29 สอบคุ้มกันกันนะครับ รอบนี้มีกฎกติกาอะไรบ้าง และมีนักเรียนคนใดครับผมที่สามารถใช้ในสอบรอบนี้ได้ดีบ้างนะ คลิปนี้เราจะมาสรุปด้วยกันเลยนะครับ เริ่มต้นครับผมในส่วนของกฎกติกาก่อนนะ โดยรอบนี้เราจะสู้กันในเมืองนะครับนะศัตรูจะเป็นประเภทเกราะม่วงนะครับ และก็หุ่นยนต์นะครับผมหุ่นยนต์ลบลักครับผมนะล้ำยุคนะครับผมนะจะถูกไฟดูดครับผมนะสร้างความเสียหายเป็นระยะระยะนะครับผมและสามารถซ้อนทับกันได้ครับ อันนี้ก็หมายถึงหุ่นยนต์ล้ำยุคของเราเนี่ยจะโดน damage เองแบบดื้อๆเลยนะครับนะตรงส่วนนี้ต้องระวังด้วยนะเพราะถ้าเกิดหุ่นยนต์ล้ำยุคของเราถูกทำลายก็คือจบเลยนะ และก็ต่อมานะครับผมก็คือเพิ่มค่าพลังป้องกันนะครับผมนะแต่ทดแทนโดยการลด HP ของศัตรูครับ โดยศัตรูรอบนี้ HP เลือดจะไม่เยอะนะ แต่ว่า Defense ยังหนาเลยนะครับนะ ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะ สุดง่ายๆครับผมนะรอบนี้ก็คือพยายามเคลียร์มอนนะครับผมให้ไวนะครับผมนะและอย่าลืมพกฮิวนะครับผมนะไปฮิวให้กับหุ่นของเราด้วย และแน่นอนครับผมความสามารถในการลดค่าพลังป้องกันถือว่าสำคัญมากนะครับ กฎกติกามีแบบนี้นะครับผมนะก็แปลว่านักเรียนที่เราใช้ครับผมนะก็จะมีตามนี้เลยครับ โดยอย่างแรกครับผมเราจะขอแบ่งในส่วนของ damage หลักกันก่อนนะครับผมนะโดย damage หลักครับผมนะจะมีทั้งหมด3คนครับผมที่ดีมากและดีที่สุดในรอบนี้ก็คงจะต้องเป็นตัวของฮานาโกะซัมเมอร์นะครับผมว่าน้องแกเป็นตัวละครที่ตีออและก็ค่า cost ถูกมาก สามารถ spam skill ได้เรื่อยๆนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แนะนำในรอบนี้เลยล้อมานะครับผมนั่นก็คือตัวของอิจิกะกับยูคารินะครับนะสองคนนี้ damage คือดีมากนะ เพียงแต่ว่าค่า cost ก็สูงตามไปด้วยนะ ต้องระวังในเรื่องของการใช้นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครครับผมไม่มีนะครับผมนะสามตัวละครนี้นะก็สามารถใช้ตัวละครที่เป็นตีออนะครับผมนะในฝั่งของสีฟ้านะครับผมหรือสีเหลืองก็ได้นะ มีสีม่วงครับผมนะที่พอจะไหวอยู่นะก็มี2คนนะครับผมนะก็คือตัวของเลเงะนะครับผมนะและก็ตัวของโมโมอินะครับนะความจริงถ้าเกิดถามว่าตัวของมิโดริกับโมโมอิ mage นี่ใช้ได้ไหมเอาจริงจะมาใช้ได้นะครับผมนะเพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็เป็นตัวละครโจมตีม่วงเหมือนกันนะแต่อาจจะ damage ก็อาจจะไม่ตีออนะครับผมนะถ้าเอาตัวละครตีออเนี่ยจะทำ damage ได้คุ้มค่ามากกว่านะครับ ที่เหลือครับผมก็จะเป็นตัว damage ตีออของสีเหลืองกับสีฟ้าทั้งนั้นเลยนะครับนะก็เลือกเอาตามใจชอบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของโนโนมินะครับผมยุสึนะครับผมมิโดริโมโมอิครับนะหรือตัวของอิวริ บุสกิปีใหม่ครับจีเซนะครับนะมิสกะมิโคโตะจุนโกะนะครับผมนะฮารุนะ คารินบันดี้สายะลำลอง และก็นี่ นะครับผมโคยุกิครับนะแล้วก็โมเอะนะครับนะแล้วก็ฮินาตะนะครับผมซินก้านะครับผมนะซัมเมอร์นะครับผมแล้วก็อายาเนะซัมเมอร์นะอายาเนะซัมเมอร์นี่คือเอามาช่วยโจมตีแล้วก็มาช่วยในเรื่องของ buff support ในเวลาเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือตัวละครที่เราแนะนำมานะ ก็จะประมาณนี้นะครับนะในส่วนของตัวละคร damage รองแต่ยังไงก็ตามต้องบอกไว้ก่อนว่าฮานาโกะคือ top damage ของเราในรอบนี้จริงๆเลย มาต่อกันครับผมในส่วนของตัวละคร debuff นะครับนะ debuff หลักครับผมนะก็จะเป็นตัวของ มิเนะนะครับผมนะคิเคียวและก็คาซึมินะครับเนื่องจากว่าศัตรูรอบนี้เกราะหนามากนะครับผมนะดังนั้นตัวละครลดเกราะครับถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะและต้องระวังอย่างหนึ่งครับผมก็คือ skill ของมิเนะคาซึมินะครับผมนะและก็คิเคียว3คนนี้จะเป็น EX skill ทั้งนั้นเลยดังนั้น skill มาทับกันนะครับนะพยายามทำ3คนนี้แยกทีมกันไว้นะครับ ต่อมาครับผมในส่วนของ debuff รองนะครับผมนะก็จะเป็นตัวละครที่ทำหน้าที่ลดเกราะและก็เป็นพวกสายที่ลดเกราะรองมานะอย่างเช่นตัวของอาซึนะบันนี่เกิลครับผมเป็น EX skill ลดเกราะหมู่ รองมานะครับผมนะก็คือตัวของเลซ่านะครับผมนะและก็มาโคโตะครับมาโคโตะมี skill พื้นฐานนะที่สามารถลดค่าพลังป้องกันฝ่ายตรงข้ามได้นะ มาต่อกันเลยนะครับนะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว heal นะครับผมนะเนื่องจากรอบนี้นะครับผมนะหุ่นยนต์ของเราเนี่ยถ้าเกิดระเบิดขึ้นมาก็คือเกมจะแพ้เลยนะดังนั้นตัว heal ครับผมถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆแต่ถ้าเกิดเราสามารถจบทีมไวได้พอนะครับผมนะอันนี้ก็โอเคไม่ต้องใช้ตัว heal ก็ได้แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่สามารถจบทีมทันนะครับผมนะตัว heal ถือว่าสำคัญมากๆเลยครับนะพยายามเน้นในเรื่องของตัว heal เดี่ยวนะเพราะว่ารอบนี้ศัตรูจะไม่ตีใครเลยนอกจากหุ่นยนต์ของเรานะ ดังนั้นพวกตัว heal เดี่ยวครับผมสำคัญอย่างเช่นตัวของฮานาเอะนะครับผมนะชิระสึเซนะโคฮารุนะครับผมนะมารีกีฬาสีและก็ตัวของโดกาออเซนนะครับผมและก็ตัวของชิกุเรออเซนนะครับผมและก็ตัวของ โคโคนะนะครับผมนะก็จะช่วยรอบนี้ได้ดีมากนะครับ มาต่อกันครับผมในส่วนของ buff หลักนะครับผมนะก็จะเป็นตัวละครที่จะใช้ในรอบนี้มากเลยนะอย่างเช่นตัวของอุ้ยนะครับผมนะใช้งานได้ดีมากครับผมเมื่อเอามาเล่นคู่กับตัวของอิจิกะนะครับนะหรืออาจจะเป็นตัวของ ยูคารินะครับผมนะเพราะ2คนนี้ค่า cost สูงมากนะก็ใช้ตัวละครตัวนี้ก็ลดค่า cost ได้เยอะเลย ชุนนะครับผมเอามาเร่งค่า cost ให้กับปาร์ตี้นะ แล้วก็ต่อไปครับผมฮาริแคมครับนะก็เอามาทำ buff ให้กับตัวของ damage หลักของเรานะ อาจจะเป็นตัวของฮานาโกะก็ได้นะครับผมนะหรืออาจจะเป็นในส่วนของตัวพวก damage ม่วงที่เราต้องการเอามาใช้ทำ damage ครับชิโรโกะครับผมเอามาลดค่า cost เร่งค่า cost นะไม่ได้ใช้ skill EX หรอกครับ อาโกะครับผมเอามา buff นะครับผมนะและก็ฮิบาริครับผม buff เช่นเดียวกันแล้วก็มี skill เร่งค่า cost ตัวของเชโน่ครับผมได้ทั้ง LE นะครับผมนะก็โจมตีวงกว้างและก็จะมี skill เร่งค่า cost ในเวลาเดียวกันและก็ฟูกะปีใหม่นะครับผมนะก็เป็นตัวเอาไว้ช่วยในเรื่องของการลดค่า cost นะ ต่อมาครับผมก็คือตัวละครสาย debuff รองนะถ้าเกิดเราไม่มีตัวละครข้างบนครับผมตัวละครข้างล่างก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากอย่างเช่นตัวของลูโฮนะครับผมนะ buff attack เล็งค่า cost เซเลนะนะครับผมนะคริสต์มาสครับนะก็เป็นตัวเพิ่มในส่วนของ crit damage นะต่อมาครับผมนะ ตัวของมิกุครับผมนะ buff attack และก็ heal ในเวลาเดียวกัน ต่อไปครับผมอิบุกิครับ buff attack บูนะ แล้วก็ต่อมานะครับผมนะก็จะเป็นตัวของซูบุกิไกครับ โกทามะนะครับผมนะ buff attack หมู่ครับและก็ตัวของอาโกครับ buff crit rate crit damage และยังมีผลในเรื่องของการลดค่าพลังป้องกันด้วยฮารุกะจะมีในเรื่องของการเร่งค่าคอร์สนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวละครครับผมนะที่เราแนะนำมานะครับนะมาดูในส่วนของสรุปทีมนะครับผมนะที่จะใช้ในการสอบรอบนี้กันดีกว่านะคร่าวๆนะครับนะใครขาดเหลือตัวละครตัวไหนหรือไม่มีตัวละครตัวไหนนะก็สามารถกลับไปดูตารางเมื่อกี้นะครับผมนะและเอาตัวละครแทนได้เลย อย่างแรกครับผมนะก็คือตัวของทีมที่1นะครับผมก็จะเป็นชุนนะครับผมฮานาโกะฮาเละและก็ตัวของมิเนะครับหลักๆรูปแบบการเล่นทีมนี้ครับผมก็ง่ายมากก็แค่ให้มิเนะครับผมโดดไปทำการลดเกราะก่อนให้เรียบร้อยจากนั้นนะครับผมนะก็ buff skill ให้กับตัวของฮานาโกะโดยใช้ฮาเละอาโกะครับผมนะพอ buff เสร็จปุ๊บก็เอาฮานาโกะครับผมโจมตีสแปมไปเรื่อยๆครับผมนะและทุกอย่างก็จะจบลงแล้วนะครับ นะก็เป็นทีมที่สามารถทำเวลาได้ดีสุดในรอบนี้เลยก็ว่าได้นะ มาต่อกันในส่วนของทีมที่2นะครับผมนะทีมที่2ก็จะคล้ายๆกันแรกเหมือนเดิมนะก็จะเป็นตัวของใช้ skill ของคิเคียวครับผมทำการลดเกราะหมู่ไปก่อนนะจากนั้นครับผมนะก็อาจจะมีในการใช้ skill นะครับผมนะอาโกะนะครับผมนะทำการ buff crit rate crit damage ให้กับปาร์ตี้จากนั้นนะครับผมนะก็ใช้ตัวของฮานาโกะนะครับผมนะกับฮิบารินะแล้วก็มีตัวของ อายาเนซัมนะครับผมนะสามารถทำการโจมตีแล้วก็เรียบร้อยนะครับนะเอาฮานาโกะศาสตร์เหมือนเดิมเลยหลักๆก็ buff ให้เรียบร้อยแล้วก็เอาตัวของฮานาโกะในการทำการโจมตีออกไปนะ แล้วก็ปัญหาที่หลายคนน่าจะเจอมากที่สุดครับผมในรอบนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของทีมที่3นะครับนะเพราะทีมที่3เนี่ยเราจะไม่มีฮานาโกะใช้แล้วนะเราก็จะใช้ในส่วนของตัวละครนะครับผมนะอย่างเช่นอิจิกะหรือยูคารินะครับผมนะและก็มีคาซึมิครับเป็นตัวละครลดเกราะนะและก็ตัวลดค่าไล่นะครับผมนะอย่างเช่นตัวของฟูกะแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวโคโคนะนะครับผมนะเพราะเนื่องจากทีมที่3เนี่ยเราน่าจะทำเวลาได้น้อยกว่า2ทีมแรกดังนั้นการมีโคโคนะคอยช่วยฮิวหุ่นนะครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะในกรณีที่เราขาดเหลือตัวละครตัวไหนนะครับผมนะอย่างเช่นตัวละครลดเกราะนะครับผมนะก็สามารถเอาตัวละครตีอ้อนะครับผมนะไปแทนได้นะสมมติถ้าเกิดเราไม่มีตัวอย่างเช่นมิเนะนะครับผมนะหรือตัวของคิเคียวหรือพวกคาซึมิที่เป็นตัวลดเกราะหมู่เนี่ยก็ไปดูตารางเมื่อกี้นะครับผมนะพวกตัวละคร damage สีเหลืองสีฟ้านะครับผมนะที่ตีอ้อนะครับผมตัวส่วนนี้ก็เอามาใช้แทนได้นะแต่ถ้าเกิดใครที่หุ่นแตกนะครับผมนะก็ใส่ฮิวมาเพิ่มแค่นี้ก็ช่วยได้แล้วนะครับนะถ้าเกิดในกรณีที่เราไม่มีตัวละครตามตารางที่เราแนะนำไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เป็นไงกันบ้างนะครับผมนะสำหรับคลิปแนะนำของเรานะครับผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ